ความว้าเหว่คืออะไร บางท่านอาจจะไม่คุ้นเคยกับคำคำนี้ แต่ท่านย่อมซึมซาบกับความรู้สึกนี้เป็นอย่างดี ลองพยายามเดินเล่นตามลำพัง หรืออยู่โดยปราศจากหนังสือ ปราศจากการพูดคุยกับผู้อื่น แล้วท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างรวดเร็ว ท่านคงไม่เคยทำความรู้จักกับมันเลย หากท่านใส่ใจศึกษาสักเล็กน้อยในความเบื่อหน่าย แล้วท่านก็จะพบว่า สาเหตุของมันคือ ความรู้สึกว้าเหว่ และเพื่อที่จะหนีจากความว้าเหว่นั่นเอง ที่ทำให้เราปรารถนาการอยู่ร่วมกัน ที่ทำให้เราต้องการความบันเทิง ต้องการการชักนำจิตใจ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องคิดถึงแต่เรื่องเหล่านี้ คุรุหรือครู ตลอดจนประเพณีทางศาสนา การอธิษฐาน และนวนิยาย เป็นสิ่งช่วยให้เราหนีจากความเหงาและความว้าเหว่ทั้งสิ้น และความรู้สึกว้าเหว่ภายในนั่นเอง ที่ทำให้เราเป็นเพียงผู้สังเกตชีวิตจากข้างนอก และเราจะสามารถเป็นผู้แสดงได้อย่างแท้จริง เมื่อเราเข้าใจความว้าเหว่และอยู่เหนือความว้าเหว่นั้นเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น คนส่วนใหญ่แต่งงาน หรือมุ่งหาความสัมพันธ์ทางสังคม เพราะเขาเหล่านั้น ไม่รู้แนวทางการดำรงชีวิตอยู่ตามลำพัง นี่ไม่ได้หมายความว่า เราต้องมีชีวิตอยู่ตามลำพัง แต่ถ้าหากท่านแต่งงาน เพราะต้องการความรัก หรือเพราะท่านเบื่อหน่าย หรือพยายามใช้อาชีพการงาน เพื่อที่จะได้ลืมตัวเอง เมื่อนั้น ท่านก็จะพบว่า ชีวิตของท่านไม่มีสาระอะไรเลย นอกจากการเรียกร้องหาสิ่งคลายเหงา คลายความว้าเหว่อย่างไม่สิ้นสุด และบุคคลไม่กี่คนเท่านั้น ที่สามารถอยู่เหนือความว้าเหว่เช่นนี้ แต่ทุกคนควรจะต้องอยู่เหนือมัน เพราะการอยู่เหนือมันเป็นทรัพย์สมบัติที่แท้จริง ความว้าเหว่และการอยู่ตามลำพังมีความแตกต่างกันมาก เด็กเล็กๆ อาจยังไม่ตระหนักถึงความว้าเหว่แต่ผู้ใหญ่จะรู้จักมัน มันเป็นความรู้สึกถูกทอดทิ้ง เป็นความกลัวที่เกิดขึ้นโดยปราศจากสาเหตุ จิตใจจะรู้จักกับความกลัวนี้ เมื่อมันพบว่า มันไม่สามารถพึ่งพิงสิ่งใดได้เลย ไม่มีสิ่งใดเลย ที่สามารถขจัดความรู้สึกว่างเปล่าที่เกิดขึ้นในหัวใจได้ สิ่งนี้คือความว้าเหว่แต่การอยู่ตามลำพังเป็นสิ่งซึ่งแตกต่างออกไป มันเป็นความรู้สึกอิสระซึ่งเกิดขึ้น เมื่อท่านผ่านความว้าเหว่และทำความเข้าใจกับมันได้แล้ว ในการอยู่ตามลำพัง ท่านจะไม่พึ่งพาผู้ใด เพราะท่านไม่ต้องแสวงหาความเพลิดเพลิน การปลอบโยน หรือความพอใจ เมื่อนั้นเอง ที่จิตใจท่าน สามารถจะอยู่ได้ด้วยตัวของมันเอง และเป็นจิตใจซึ่งสร้างสรรค์ ทั้งหมดนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา ที่จะช่วยมนุษย์ในการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด ซึ่งเกิดจากความรู้สึกว้าเหว่หรือความรู้สึกว่างเปล่าที่พวกเราทุกคนรู้จัก และช่วยให้เราไม่กลัวเมื่อมันมาถึง โดยไม่ต้องวิ่งเข้าหาโทรศัพท์มือถือ หรือหมกมุ่นอยู่กับการงาน หรือไปดูหนัง แต่เผชิญหน้ากับมัน เดินเข้าไปหามัน และทำความเข้าใจมัน ไม่มีใครไม่เคยสัมผัสกับความกังวล ซึ่งเกิดขึ้นจากความรู้สึกว้าเหว่นี้ เพียงแต่เราพยายามหนีมันด้วยแนวคิดต่างๆ เช่น ด้วยเพศสัมพันธ์ ด้วยพระผู้เป็นเจ้า ด้วยการงาน ด้วยการดื่ม หรือด้วยการสวดมนต์ ซึ่งเราท่องจำได้ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ทำให้เราเข้าใจถึงความกังวล ซึ่งเกิดจากความว้าเหว่ได้เลย ดังนั้น เมื่อความเจ็บปวดจากความว้าเหว่เกิดขึ้นแก่ท่าน ลองเผชิญหน้ากับมัน พิจารณามันโดยปราศจากการหลบเลี่ยง เพราะหากท่านหลบเลี่ยงไป ท่านก็จะไม่มีวันเข้าใจมันได้เลย และมันจะยังคงอยู่ที่นั่น รอคอยท่าน แต่ถ้าหากท่านสามารถเข้าใจความว้าเหว่ได้ และสามารถเข้าใจถึงสาระของความว้าเหว่นั้นได้อย่างลึกซึ้ง ท่านก็จะพบว่า มันไม่มีความจำเป็นใดๆเลย ที่จะต้องหลบเลี่ยง มันไม่มีความจำเป็นใดๆเลย ที่เราจะต้องแสวงหาความเพลิดเพลิน หรือสิ่งบันเทิงใจต่างๆ เพราะจิตใจของท่าน จะพบกับความอิ่มเอม อิ่มเอิบ อันบริสุทธิ์ และไม่สามารถถูกทำลายลงได้ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา แต่หากที่โรงเรียนท่าน เพียงแต่ได้เรียนวิชาต่างๆเพื่อการสอบ การเรียนแบบนั้น ก็จะเป็นการหนีจากความว้าเหว่เท่านั้น ขอให้พิจารณาสิ่งนี้สักเล็กน้อย แล้วท่านก็จะเห็น และในการสนทนากับครู ท่านก็จะพบว่า พวกเขาเหล่านั้นก็ว้าเหว่เหมือนกัน เหมือนกับที่ท่านรู้สึก แต่ผู้ซึ่งมีความรู้สึกอิสระในหัวใจ ผู้ซึ่งจิตใจและหัวใจ อยู่ห่างจากความเจ็บปวดของความว้าเหว่เขาเหล่านั้นจะเป็นมนุษย์ที่แท้ เพราะเขาสามารถประจักษ์แจ้งถึงความจริง ถึงความเป็นอมตะได้ด้วยตัวของเขาเอง